เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับซึ่งวันนี้มาอยู่กับผมในรายการ Mr.T-T Channel นะครับ วันนี้มาอยู่ในช่วงคิดคลิปไม่ออกนะครับก็เป็นคลิป การสาธยายในการบ่นของผมว่าเป็นการที่ ประสบการณ์แปลกๆหรือว่า เจออะไรที่แบบ ไม่คาดฝันหรือว่า ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่เคยเจอกันอะ โอเคครับก็ วันนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับการที่เราคิดคลิปไม่ออกนี่แหละ คิดคอนเทนต์ไม่ออกเนาะ ก็คือที่ผมอะเคยคิดคอนเทนต์แล้วมันไปซ้ำกับคนอื่นไม่กล้าทำลงในช่องของตัวเองเพราะว่ากลัวมันซ้ำเนาะหลายๆคนก็จะเข้าใจนะครับหลายๆคนที่เข้ามาดูก็อาจจะเป็นคนที่ทำ YouTube ด้วยแล้วก็ เป็นคนธรรมดาทั่วไปแล้วก็คิดน่ะ แบบ เราคิดสมมติผมคิดคลิปอย่างเช่น PUBG ใช้พกทั้งเกม เขาคิดกันเต็มแล้วครับเขาคิดกันเรียบร้อยหมดเสร็จสับหมดแล้วเขาลงหลายปีมาแล้ว ผมเพิ่งคิดได้เนี่ยมันถือว่าเป็นการซ้ำแล้วผมก็ คนดูก็ drop ลงที่คอนเทนต์ใหม่ๆปุ๊บผมคิดได้ผมไปดูหาเลื่อนหาใน YouTube อ้าวมันมีแล้วนี่ผมก็เลยไม่กล้าทำ นะถ้าจะทำก็เหมือนการก๊อปเขานะครับก็อย่างเช่น ก็ยกตัวอย่างมาแล้วแหละก็ปืนพกทั้งเกมอะไรประมาณนี้ แล้วก็เกม ส่วนมากผมจะเล่นเกมเนื้อเรื่องนะ ผมเล่นเกมเนื้อเรื่องเล่นเกมเอาชีวิตรอดนะครับแล้วก็เกมแนวยิงเพิ่งมาจับได้ไม่กี่ปีเองอะจับได้แค่ปี2ปีตั้งแต่ PUBG นะครับก็ผมเป็นคนที่เล่นเกมแนว FPS ไม่เก่งไง แล้วก็เห็นผมเล่นหลายๆทีผมก็เล่นแบบยิงไม่โดนนะเล่นแบบไก่ๆกากาเนาะทุกคนเห็นแล้วแบบมันขัดหูขัดตาเนาะ แล้วก็ถ้าผมทำเกมแนวเนื้อเรื่องผมเป็นคนที่อ่านตามสคริปต์อะ ติดๆขัดๆอย่างเช่นเดี๋ยวผมหยิบหนังสือมาแป๊บนึงนะ มาละ อย่างเช่นผมไปหยิบหนังสือ อย่างเช่นหนังสือเก่าเลยเก่าแก่มาก การงานอาชีพ อย่างเช่นผมจะอ่านสักนิดนึงให้ฟังแล้วกัน อย่างเช่นหน้าที่ของนักเรียนที่มีต่อโรงเรียนอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นคนที่อ่านแล้วมันติดติดขัดขัดนะโรงเรียนเป็นสถานที่ควบคุมให้เกียรติความรู้นักเรียนเนี่ยผมจะพูดเร็วอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะลอง สักบรรทัดหนึ่งแล้วกัน เนาะ โรงเรียนเป็นสถานที่ให้ความรู้แก่นักเรียนและเป็นสถานที่ที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมประโยคเห็นไหมผมจะอ่านตามสคริปต์ ติดๆขัดๆมาก นะผมอ่านแค่นี้พอยังไม่ถึงบรรทัดหรอกครึ่งบรรทัดพอก็ผมก็เลยแบบไม่ทำส่วนมากผมจะอ่านแล้วก็มานั่ง รวบรวมคำพูดใหม่ของผมนะครับ ก็นั่นแหละประมาณนี้นะครับก็ต่อมา เกมแนวเอาชีวิตรอดผม กลัว นะครับ ผมค่อนข้างที่จะเล่น safe ไม่กล้าบุกไม่กล้าอะไรนะครับ แต่ก็ ผม ก็อยากจะทำต่อแต่มันก็ part 1กับ part 2ก็ part 1ลงมาแล้ว part 2 part 3นี่ผมทำไว้ แล้วไฟล์มันเสีย แล้วเสียงตอนที่ผม render ออกมาเนี่ยมันเจ๊งเลยครับ เจ๊งกระจุยเลย คือเสียงกระตุกภาพกระตุกเสียงไม่เท่ากันแบบกระจุยเลย แบบเสียง noise เสียงนู่นอย่างนี้โอ้โหกระจุยครับผมแล้วก็ภาพแตกภาพค้าง ผมก็เลย ล้มเลิกไป แล้วก็ คอมมันค้างไม่ใช่ค้าง <laughs> คอมมัน พังที่ฮาร์ดดิสก์แล้วก็ driver นะครับ โอเคก็ตามนี้แหละ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ประมาณ 3 ถึง 4 ถึง 5 ถึง 6 นาที ประมาณนี้ไม่เกิน 15 นาทีหรอก ถ้าเกิดเกินก็แสดงว่าผมมีเรื่องที่ยาวจริงๆ โอเค ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็นี่แหละปัญหาที่คิดคอนเทนต์ไม่ออก แล้วก็ ปัญหาที่ผมอะ cast เกมเนื้อเรื่องแล้วมันไม่โอเค แล้วก็เกม Survival ที่ผมลงไปอย่างเช่น Subnautica แล้วก็ Minecraft พวกนั้นที่ผมไปต่อมาได้คือผมไม่มีคอนเทนต์นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ อาจจะมีคลิปแบบนี้ ออกมาเรื่อยๆนะ เพราะว่า ถ้าผมทำคลิปซ้ำเขาอะมันก็จะไม่โอเคใช่ไหมโอเคผมก็เลยนี่แหละคือคอนเทนต์ของผมผมลองทำดู ถ้าเกิดมันดีนะครับ ถ้าคนดูเกิน 10 คนผมก็จะทำต่อละกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างยกเว้นเรื่อง จันไร คนที่ดูอยู่เดี๋ยวผมดักก่อน คนที่คิดไม่ดีนะ ผมขออนุญาตนะครับ ผมจะไม่ อะไรผมจะบล็อกนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ